ของดีด้วยถูกด้วยจำไม่ดีนะหมื่นกว่าชนิดผมอยากจะรู้ว่ามีอะไรมั่งในโลกนี้เขาขายเดี๋ยวผมจะไปเอามาขายแต่รถถังไม่เอามาขายนะ <laughs> มาซื้อของเปี่ยมศักดิ์จะรวยถึงชาติหน้า ผมเป็นพ่อค้านักขายผมจะไม่ปล่อยให้ลูกค้าเดินหนีไปถ้ามีกำไร บางท่านจะงงสามราคามันยังไงหนึ่งชิ้นสองร้อยห้าสิบ หกชิ้นสองร้อย สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือสามราคา สวัสดีครับผมเปี่ยมศักดิ์ไตรพจน์เจ้าของร้านเปี่ยมศักดิ์เก้าสิบเก้าขายสินค้าเบ็ดเตล็ด จุดเริ่มต้นก็ไปซื้อทุกอย่างสิบบาทห้าบาทอะไรตอนนี้มาขายตลาดนัดก่อนก็พัฒนาจากตลาดนัดก็มาออกบูธตามตลาดทั่วไปแล้วก็ขายสินค้ามีเต็นท์อะไร ผมขายเครื่องครัวพวกนี้แล้วผมมาขายดีช่วงของรัฐบาลธงฟ้าขายดีมากเลยจุดเปลี่ยนของผมคือขึ้นห้างสิบบาทไม่ขายแล้วสองคนผมเมียเก็บตังค์เก้าเก้าเก็บไม่ทันครับขายไปขายมาก็มีความรู้สึกเฮ้ยก็นึกในใจมาสร้างสต็อกตรงนี้ขนของลงจากห้างแล้วก็มารวมที่นี่ที่เดียวแล้วก็เปิดขายตั้งแต่นั้นมามันยี่สิบห้าปีอะ คุณมาร้านผมเนี่ยซื้อแน่นอนเพราะผมดักไว้หมดเลยจำไม่ดีนะหมื่นกว่าชนิดผมอยากจะรู้ว่าที่ไหนมีบ้าง มีบางท่านสงสัยว่าทำไมของเยอะแยะเอามาจากไหนต้องคนทำงานด้านนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วครับก็เหมือนกับว่าในกอขายผมก็ไปแนะนำในขอในขอในคอยันฮอนกคู่เลยฮอนกคู่อีกนู่นเลยไปถึง ยู เอส ไปถึงเมืองจีนไปหมดเลยทั่วประเทศก็มีเบ็ดเตล็ดมีทุกกลุ่มเครื่องมือช่างเครื่องเขียนเครื่องครัวสายยงสายยางมีหมดอะสากกะเบือยันเรือรบเลยไหมนึกออกไหมอย่างโต๊ะใหญ่ๆโต๊ะสแตนเลสขายหมดถังน้ำใหญ่ๆอะไรพวกนี้จานชามที่ท่านเห็นอยู่เวลานี้นะครับด้านในจะเป็นเซรามิกนำเข้าจากจีนส่วนด้านหลังนั่นมาจากลำปาง ไม้กอล์ฟเนี่ยกิ๊บยางที่มันต่อท้ายไม้กอล์ฟก็เปลี่ยนใหม่อันนึงสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับผมขายทั้งอันนะห้าเก้ามาเลือกเอาโอ้โหไม่รู้กี่ร้อยแบบหญ้าเทียมก็ใกล้จะหมดแล้วผมกล้ารับรองของดีด้วยถูกด้วย คุณจะใช้อะไรผมคุณมีบ้านหลังเข้ามาคุณมีร้านอาหารหนึ่งเข้ามาจะจัดของชำร่วยก็เข้ามางานศพงานแต่งงานนู่นงานนี่ซื้อของขวัญเข้ามา ความซื่อสัตย์คือคุณสมบัติของเราเปี่ยมศักดิ์เก่าๆมีสตังค์เลี้ยงชีวิตมาอยู่ทุกวันนี้เพราะลูกค้านะครับผมถึงให้ความซื่อสัตย์เราก็ให้ความเคารพ ทุกท่านนะเมื่อดูคลิปผมแล้วเนี่ยสนใจให้อย่ามาดูโกหกก็เปล่าต้องพิสูจน์แล้วมาเนี่ยนะคุณไม่เสียเวลาชีวิตเลยของเยอะจริงๆแล้วในประเทศไทยคุณหาไม่ได้ของดีด้วยถูกด้วยมีราคาต่ำสุดสามบาทสูงสุด สองพัน สามพัน บาทบางท่านจะงงสามราคามันยังไงหนึ่งชิ้นสองร้อยห้าสิบ หกชิ้นสองร้อย สิบสองชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบนี่คือสามราคาหนึ่งชิ้นราคาหนึ่ง หกชิ้นราคาหนึ่ง สิบสองชิ้นราคาชัดเจนไหมไม่ชัดเจนรีเพย์ดูใหม่นะครับ ก็ฝากนิดนึงครับร้านเปี่ยมศักดิ์เก้าสิบเก้านะครับก็ฝากไว้อยู่ในซอยลาดปลาดุกมาเยือนกันสักครั้งไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มเปิดทุกวันมาซื้อของเปี่ยมศักดิ์จะรวยถึงชาติหน้า